สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับสำหรับวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมกับเหรียญเสมามังกรป้อนทรัพย์กับปี 2564 นะครับ เป็นรูปทรงเหรียญเสมาพิมพ์เต็มองค์นะครับ ด้านหลังก็เป็นมังกรป้อนทรัพย์โอ้โหคล้ายๆเลข8 infinity เลยนะโอ้โห รุ่นนี้กล่องรายการรุ่นนี้เป็นกล่องสีดำอย่างนี้นะครับ เขียนชื่อรุ่นเลยครับว่ามังกรป้อนทรัพย์นะครับจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ก็ไม่เยอะนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่168 ลังครับ ราคาจองรุ่นละ189 บาทครับ1ลังการันตีเนื้อเงิน3เหรียญครับแถมยกลังก็จะเป็นเงินซาตินลงยา1เหรียญนะครับ ทุกเหรียญอะไรเนี่ยมีเหรียญลงยามากกว่า30เหรียญโอ้โห30แบบโอ้โห มีหลายแบบจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงิน1ลังเนื้อเงิน3ใช่ไหมครับ แล้วก็เนื้อนวะ3นะครับเนื้อบักก้าเนื้อบักก้านี่ก็ไม่เยอะนะครับใครมีก็เก็บไว้ให้ดีก็มีทั้งลงยาลายธงชาติลงยาพางเขียวลงยาฟ้า เมฆเมคาโอ้โหชื่อเป็นไงล่ะครับลงยาสี่สีลงยาจีวรเนาะ 2K 3K สัตตะโลหะลงยา3สี2สีอย่างเงี้ยนะครับมีดูครับรายการที่1เห็นไหมครับเนื้อสัตตะตำรวจโอ้โหเป็นไงล่ะแล้วก็มีเนื้อทองทิพย์นะครับกะไหลเงินกะไหลทองเนื้อทองทิพย์ลงยา2สี3สีลงยาเนื้อทองแดงซาตินเนื้อทองแดงลงยาลายเสือนะครับเนื้อฉนวนอะไรเนี่ยเนื้อฉนวนดำหินอ่อนโอ้โห มามีอะไรมีสุดท้ายไหมครับเนื้อฉนวนลงยา2สีเรนโบว์โอ้โหหนึ่งลังถ้าดูอย่างนี้ถ้าเยอะสุดใช่ไหมครับเยอะสุดจะเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญส่วนใหญ่ก็5เหรียญ นะครับก็เนื้อทองแดงหน้ากากลงยาขอบชมพูนี่เหรียญตัวอย่างลายพรางเห็นไหมครับนี่เป็นลงยาลายพรางนะ นี่โอ้โห โอ้โหกี่สีเนี่ย เรนโบว์หรือเปล่าครับเนี่ยสุดท้ายกันเอ้ยลงยา2สีนะครับ อันนี้ตำรวจแน่เลยครับสัตตะลงยาตำรวจเห็นไหมครับดำแดงนะขอบขาวนะครับมาเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับเหรียญจริงวันนี้ก็มีตัวอย่างอยู่4เหรียญนะครับ ก็เหรียญถ้าดูภายนอกก็ค่อนข้างจะคมชัด ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยได้เลยนะครับ ก็บล็อกต่างๆก็ดูที่ดูก็ชัดดีนะครับนี่ครับมาดูเหรียญจริงนะครับ เหรียญจริงข้างบนก็มี กงจักรเป็นรูปทรงเหรียญเสมาพิมพ์เต็มองค์ หน้าหลวงพ่อพัดก็ชัดนะครับข้างล่างเหรียญก็จะเป็นมังกรโอ้โหนี่ไงรอซับมีก้อนเงินก้อนทองอยู่1ก้อนนะครับนี่อันนี้เป็นงานลงยาจีวรพื้นชมพูขอบดำครับนี่เป็นเนื้ออาบาก้านะครับ ด้านหลังก็มาดูความคมชัดหน่อย เอาออกได้พอดีเนาะมาเดี๋ยวผมเอาออกจากซีนเลยนะครับ ด้านหลังก็นี่ครับมังกรป้อนทรัพย์รุ่นนี้นะครับแต่ละเนื้อก็ต่อโค้ดแตกต่างกันไปนะครับรุ่นนี้เนื้อบักก้านะครับ นี่3232นะครับเนื้อบักก้าโค้ดอยู่ไหนเนี่ยผมหาก่อน โค้ดหายแล้วเนื้อบักก้า โอ้โหนี่เนื้อบักก้าโค้ดอยู่ข้างล่างนี่ครับโค้ดอยู่ตรงนี้ เนื้อบักก้าโค้ดอยู่นี่แต่ละเนื้อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างจะดู ชัดเจนนะครับนี่เป็นมังกรนะครับ นี่มังกรบนเมฆด้วยปี2564ครับนี่มาดูความกว้างของเหรียญหน่อย ขนาดก็เป็นขนาด ผมพอดูก็กำลังดีเลยนะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณ 2.7 เซนนะครับ 2.7 ข้างบน 2.7 ไหม ประมาณ 2.7 เท่ากันนะครับความยาวของเหรียญก็ อยู่ที่ประมาณโอ้โหยาวเนาะยาวเลยนะวัดดูเนี่ย 4.5 เซนนะครับก็ถือว่ายาวเลยนะพอวัดดูใช่ไหมครับนี่ นะครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อนี่โอ้โหเป็นไงครับ อันนี้ผมว่าเป็นเนื้อทองทิพย์ผมใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับลงยาจีวรนะครับ ทั้งลงยาพื้นแดงนะนี่ แต่สีนี่ดูครับสีนี่ลบนี่ต่อโคตรเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหองค์นี้หมายเลข9ด้วยโอ้โหเป็นไงครับสุดท้ายก็จะเป็นงานหน้ากาก มาดูความคมชัดของงานหน้ากากนี่เป็นหน้ากากทองแดงใช่ไหมครับเนี่ย หน้ากากทองแดงลงยาจีวรนี่คืองานหน้ากากนะครับ ใครเช่าหาบูชาก็เหรียญมังกรป้อนทรัพย์จำนวนการจัดสร้างแค่168ลังก็ไม่เยอะนะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับหรือ YouTube ก็ ID Line หรือไม่ดิ Line ID ดีครับโอ้โห Line ID ครับ Line Super M 6769ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ